จำแมสตัวนี้กันได้ไหม แมส สาม ดี ยูนิชาร์ม ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ เดี๋ยวนี้แมสออกมาเน้นกันโควิดเป็นส่วนใหญ่นะ พี เอ็ม ก็กลับมาแล้วนะคะ โควิดเหมือนจะไปแต่ พี เอ็ม ก็มานะ อันนี้จำได้ไหมว่าที่ขาดตลาดไปช่วงนึงอะ เพราะน้องใส่สบายมาก น้องไม่เจ็บหูเลย สำหรับคนที่ต้องการกัน พี เอ็ม หายไปแล้วจริงๆ แต่ก็ยังมีขายอยู่นะ ไม่รู้ว่ายัง เจ็ดสิบห้า อยู่หรือเปล่า อันนี้ซื้อแบบปี สามปีที่แล้วอีกแล้ว เออ คือเอาแมสเก่ามาใช้มาก คืออากาศเชียงใหม่ไม่ไหวแล้วหนึ่ง นั่นแหละ ไม่รู้ว่าอันนี้จะรอดไหมนะ นี่นะ อยากจะบอกว่าก็เดี๋ยวถ้าแมส ตอนนี้ใช้ของ Wellness อะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้คือเป็นแมสโควิดหมดเลยอะ เออ ที่ใช้ก็คือใช้แมสอย่างเดียวเลย มันไม่เจ็บหูแล้วเดี๋ยวนี้เขาทำมาใหม่ราคาถูก เมื่อก่อนแมสแบบดีๆหายากเนาะ ช่วงก่อนโควิดอะ อืม ตัวนี้ก็คือมันเป็นตัวดังตัวหนึ่งเลย เพราะไม่เจ็บหูเลยนะ ใส่สบายด้วย ก็นั่นแหละ กัน pm 2.5 ช่วงนั้นเน้นโฆษณาเลยนะ ไร้กังวล pm 2.5 นะ กรองฝุ่นไมครอนได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันแนบรูปหน้าหายใจสะดวกสายคล้องนุ่มสบายนะ ตัวนี้คือที่สุดแล้วอะตอนนั้นอะเนี่ย ป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟิลเตอร์ สาม ชั้น ทำให้สามารถกรองฝุ่นขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่ง ไมครอนได้ ไร้กังวล pm 2.5 นี่ของญี่ปุ่นนะ เคยขาดตลาดรอบนึงนั้น ตอนนั้นแบบเสียใจมากจะร้องไห้ <coughs> sorry ไอ สามมิติกระชับสนิทตามรูปหน้านะคะ ด้วยโครงสร้าง สาม มิติ ระบายอากาศได้ดีหายใจสะดวกนะ ไม่แนบติดกับริมฝีปากและฟิลเตอร์ระบายอากาศ ทำให้สามารถหายใจได้อย่างสะดวกนะคะ สายคล้องที่ถูกออกแบบให้ยืดหยุ่นกระชับหูสามารถใส่ได้นานไม่เจ็บหูนะคะ ของยูนิชาร์มนะ เออ ใครมีข่าวอัปเดตเลยของยูนิชาร์มบอกเราได้นะ เจ็ดสิบห้าอยู่ไหม น่าจะใช่ ไซส์ M นะ พอดีกับหน้าเราพอดี มันจะมีไซส์เด็กด้วยนะ แล้วก็ไซส์ L ใช่ปะสีเขียว แล้วก็สีอะไรจำไม่ได้ ใช่ไหมมี M กับ L แล้วมีไซส์เด็กถ้าจำไม่ผิด ชอบไปซื้อที่มัตสึโมโตะคิโยชิ ก็นี่นะ มันจะมีกระดูกตรงนี้ เหมือนอันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วป่ะ นานมาแล้วเนาะ อืม นั่นแหละ รีวิวซ้ำก็ไม่เสียหายนะ เดี๋ยวไปหาแปะใน Lazada Shopee ให้นะคะทุกคน ไปดูในตามลิงก์ตามอะไรโปรไฟล์ที่เราแปะนะคะ ก็จะได้เจอสินค้าง่ายขึ้นเนาะ ก็มีอะไรดีๆก็แนะนำแบ่งกันใช้นะคะ เราก็ affiliate ได้ค่าคอมนิดหน่อยนะ ค่าคอมเท่าไหร่ บาทนี้ไม่ถึงเลยมั้ง นั่นแหละ ถือว่าเป็นค่าแบตเตอรี่ ค่าค่าชาร์จแบตมือถือ ถ่ายคลิป โอเค ช่วยๆกันนะคะ ใครอยาก donate ก็มี donate ให้ได้นะคะ ในใน TikTok นะ <laughs> มันจะมี มันจะจะลิงก์ไว้ที่โปรไฟล์เขียนว่า ecombi ปะ ใช่ไหม เออ มันก็จะมีขึ้นว่าแบบว่าสนับสนุนช่อง donate อะไรอย่างงี้ แต่มันขั้นต่ำยี่สิบบาทนะ คือจริงๆ อยากให้แบบ donate แบบบาทหนึ่ง แบบบริจาคบาทหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็ได้ ที่ห้าสิบสตางค์เนี่ย แต่มันไม่มีให้ไง บังคับยี่สิบบาท ก็แบบใครจะมาบริจาคแพง โอ้นั่นแหละก็โอเคค่ะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามอะไรด้วยนะคะ ก็ทำทำไปเรื่อยๆอ่ะช่องนี้ รีวิวไปเรื่อยๆ เจออะไรก็รีวิว <laughs> บางทีก็แบบจะหมดอายุแล้วจะมารีวิว บางทีก็แบบใช้จะหมดแล้วเอ้าลืมรีวิวก็มารีวิวแต่ใช้จริงๆไง ไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครจ่ายให้ คือถ้าในอนาคตถ้าช่องมันดัง คือตัวนี้คือแบบเอาในมาดังก่อนหนึ่งทำก็จะไม่ค่อยได้ทำละ อืม ถ้าแบบถ้ามันมีสปอนเซอร์จริงๆ ก็จะเขียนบอกว่านี้แบบเขาจ้างมาอะไรอย่างนี้ แต่แบบตอนนี้ไม่มี เออ คือตอนนี้คือแบบว่าจริงใจสุดๆนะคะ ใช้จริงทำจริงนะคะ เสียเงินจริง ๆ นะคะ คือแบบก็ตามนั้นนะถ้าไม่ดีก็คือแบบก็พูดเลยว่าแบบไม่โอเค แต่ก็จะพูดเบาๆหน่อยเดี๋ยวโดนฟ้อง เดี๋ยวเผื่อช่องดัง โอ้นั่นแหละ แต่คราวนี้คือยังไม่ดังไง พูดได้ แต่เดี๋ยวโดนขุดใช่ไหมโอ้รีวิวอะไรก็ไม่ได้เนาะ นั่นดิ มันต้องมีความจริงใจของดีต้องบอกว่าดีของไม่ดีก็ต้องแบบต้องบอกต้องบอกได้เขาจะได้ไปปรับปรุงไงถูกไหม นั่นแหละทุกคน อันนี้ดีจริง ๆ อันนี้แบบว่าไม่มีคำติคำชม แต่คิดว่าบริษัทญี่ปุ่นถ้าไม่ดีจริง ๆเขาก็เขางกหัวโค้งรับเขาก็ไปปรับปรุงอ่ะที่ญี่ปุ่นเขาไม่ว่าอะไรอ่ะไม่ได้เหมือนประเทศไทยอ่ะบอกไม่ดีปุ๊บโอ๊ยรับไม่ได้เจ้าของฟ้องอะไรเงี้ย ไม่ถูกต้องเราไม่โอเคเหมือนกัน โอเคเนาะ เออไม่มีอะไรพูดเนี่ยก็เลยแบบเมาท์มอยไปเรื่อยโอเคค่ะ